สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วนะครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊ก ก็วันนี้เป็นเมนูปลากันบ้างเป็นปลานิลนะครับ ชื่อเมนูคือปลานิลเจี๋ยนเต้าเจี้ยว ก็เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆวันนี้โจ๊กขอแนะนำไปตอนขั้นตอนการทำเลยนะครับ ก็1ปลา1ตัวประมาณ800กรัมปลานิลนะครับล้างทำความสะอาดบ้างให้เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจะมาทอดนะครับพอทอดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำ ซอสเต้าเจี้ยวเพื่อจะราด มันก็คือปลานิลทอดราดซอสเต้าเจี้ยวนั่นแหละครับแต่เพียงแค่ว่า เห็นเขาเรียกว่าปลานิลเจี๋ยนเต้าเจี้ยวเนาะก็เราก็ตามเขาไปแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการทอดปลากันเลยนะครับ ก็เอาปลาไปคลุกเกลือนิดหน่อยนะครับก่อนทอดนะฮะ นี่นะครับ เราจะทอดปลาจนกรอบระหว่างนี้เดี๋ยวโจ๊กจะไปเตรียมเครื่องสำหรับทำซอสเต้าเจี้ยวนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับทอดเรื่อยๆจนกรอบ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกสักครู่หนึ่งแล้วกันครับรอปลาสุกก่อน โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ปลายกสุกแล้วนะฮะนี่นะครับ กรอบพอประมาณ ไม่ต้องกรอบยันข้างบ้านนะครับเมนูนี้ พอสะเด็ดน้ำมันแล้วเราก็มีน้ำมันในท้องนิดนึง เราก็ใส่จานรอไว้เพราะเดี๋ยวเราจะทำซอสมาราดอีกทีหนึ่ง ปิดไฟแป๊บนึงครับเดี๋ยวโจ๊กขอตลับเอาน้ำมันไปเททิ้งก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาผัดซอสกัน โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะครับโจ๊กก็จะใส่น้ำมันนะครับ ไว้สำหรับผัด ก่อนอันดับแรกเนาะ เราก็ตามด้วยกระเทียมนะครับ ผัดกระเทียมจนหอมเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เป็น เห็ด อันนี้จะใช้เห็ด นางฟ้าก็ได้นะครับ ก็ผัดให้มันหอมนิดนึงตามด้วยขิงครับ เสร็จแล้วโจ๊กจะเติมน้ำนะครับ นะฮะ แล้วเราก็ลองมาเดือดอีกสักรอบหนึ่ง นี่นะครับพอมาเริ่มเดือดก็จะเริ่มปรุงรสนะครับจาก น้ำมันหอยก่อนนะครับอันดับแรก แล้วก็ ซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยวนะครับเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะนะครับให้พอมีกลิ่นเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มเกินเรามีน้ำมันหอยด้วย แล้วก็น้ำตาลนะครับเล็กน้อยเช่นกัน นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็จะเป็น แป้งนะครับแป้งละลายน้ำ ผัดให้มันข้น นี่นะครับ มันจะออกเหนียวๆอย่างนี้นิดนึง เราก็เร่งไฟนิดนึงครับเราก็ตีจนกว่าแป้งมันจะแตกตัวมามันเหนียวข้นดีแล้ว เสร็จแล้วนะครับโจ๊กจะใส่ต้นหอม ใส่บางส่วนก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บไว้โรยข้างบนอีกนิดนึงอันนี้คือใส่ให้มันหอมรวมถึงพริกนะครับ บางส่วนก่อน ให้มันออกหอมนะครับ จากนั้นเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาราดปลากันครับ โอเคครับปลาเจ้าพร้อมแล้วนะครับเราก็จะเอาซอสที่ราด ให้ที่เราผัดไว้มาราดนะครับ เมนูนี้มันจะออกเค็มหวานนิดๆหอมเต้าเจี้ยวหอมขิง มีต้นหอมมีพริก มีอื่นๆนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้ว โจ๊กจะขอจัดจานอีกนิดนึงด้วยต้นหอม ด้านบนนะครับ ตามด้วยพริกขี้หนูซอย ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ปลานิลเจี๋ยนเต้าเจี้ยวหรือว่าปลานิลทอด ราดด้วยซอสเต้าเจี้ยวนั่นเอง เป็นไงบ้างครับหน้าตาเพื่อนๆไม่ยากครับอร่อยหอมเต้าเจี้ยว เพื่อนๆลองทำทานดูครับส่วนผสมเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนในที่ใต้คลิปนะครับคือรายละเอียดต่างๆแล้วก็ลองจดไปทำทานดูวิดีโอโจ๊กประกอบได้ ขั้นตอนการทำนะครับดูไปพอสไปก็ได้ โอเควันนี้ต้องขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีเมนูใหม่ๆแบบนี้มาเสิร์ฟเพื่อนๆทุกวันทุกวันเลยครับ แล้วเจอกันครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากบ๊ายบายสวัสดีครับ